มันอยู่ตรงไหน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 มันอยู่ไหนฉันมองอยู่นี่นี่
เป็นตัวช้างมาแล้ว
นอนตรงไหนเนาะ
โอ้ เขาได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กแถวนี้แล้วมีไหม
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
มัน
มันคือ โอ้ยีราฟ
บ้า
ยีราฟเอากินไปงำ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 
เอาไปเลย
เอานะครับ
เสียเวลาครับยืนสองขาโชว์
ก็บอกผิด
ทุงทุงทุงมาได้ไงเนี่ย
ลีลีลีลาลีลาเพราะมันมี
เฮ้ยมาได้ไง นี่ตอนนี้ออกมาแล้วครับน้องพรครับ
แล้วมาเล ย
เฮ้ย ไม่ต้องมีคนควบคุมด้วย นี่โชว์ความสามารถครับ
26 ปีนะครับท่านผู้ชมเช่นนี้
น้องพรอายุ
เรื่องที่ 2นะครับน้ำหนักประมาณกี่ตันควัน
26 ปีครับ
นะ น้องบอลนี่น้ำหนักประมาณ3ตันกว่าท่านผู้ชมนะครับผม
โอ้ย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วย
อ้าวนั่งลงไปครับผม เฮ้ย นานๆหน่อยเอาไหม
โอ้ นี่ เป็นชิงช้าช้างครับเพื่อนๆ
โบกมือครับบายบาย
มีช้างอยู่สองเชือกนะครับแล้วก็คนนั่งอยู่ตรงกลาง
ด้านซ้ายน้องจุ๋มด้านขวาน้องพรนะครับชิงช้าช้างครับผม
น้องจุ๋มกับน้องพรครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการแสดงโชว์ช้างตีกอล์ฟครับ
ลูกแรกครับเล็งให้ดีน้องพร เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
ไปแล้วครับ
ไปนู่นเลย
หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยว่าไงตี
เฮ้ยไม่โดน
โอ้โหให้ดีพรยาวไหม เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว
โอ้โห ลูกสุดท้ายว่าไงเฮ้ย โอ้โหเล็งดีๆน้องพร
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลย
เฮ้ยหมดมาไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้ว
โอ้โห โดนแบบเฉียวๆครับผมไปอัดเทอร์โบ
นี่เดี๋ยวเขาจะให้ช้างนวดให้นะครับนี่ให้ไปนอนตรงนู้นแล้วให้ช้างเหยียบครับ
ไม่อัดเชิญหน่อยเร็ว ไม่มีอะไรน่ากลัวครับเราชัวร์ครับ
นี่ เดี๋ยวพี่เขาจะนอนให้ช้างเหยียบนะครับ
กระทืบชัวร์ หยอกหยอกหยอก โอ้โหชัดเลยครับผม มีอะไรจะเสียแล้วครับ
เป็นตัวช้างมาแล้ว
เต็มเลย มือประสานได้พอกันครับ นอนตรงไหนเนาะ โอ้โหอัดสมชื่อเลย แรงหน่อยน้องพรแรงหน่อยลูกเอ้ย โอ้โห แรงอีกเอ้ย สู้เหรอสู้เหรอ
เอ้ย เขามาให้นวดอีกหนึ่งคนครับ
มานะครับน้องพรเบาๆนะลูก นวดดีๆน้องพรนวดดีๆเฮ้ย สะดุ้งสะดุ้ง
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบาลูกเบา เฮ้ยโอ้โหถอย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 
เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปให้น้องช้างนะครับ นี่เจ้าเปาไปให้เลยเอาเร็วให้ไปเร็ว ใส่ตะกร้าเลยใส่ตะกร้า ใส่เลยไปเลย ใส่ตะกร้าเลย จับได้จับได้เนี่ยจับได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับตอนนี้เราก็ชมการแสดงช้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์อื่นๆนะครับกันบ้าง นี่มีจุงเสือดำด้วยนะโอ้โหบรรยากาศดีมากวันนี้ เสียดายเราไม่ได้ดูจระเข้ครับวันนี้ก็จะเป็นม้าแคระครับเพื่อนๆ ใช่ดูดิ
จับได้เหรอคะ
นี่ครับตอนนี้เจ้าเปาก็ขึ้นไปบนวัวกระทิงครับขึ้นได้ไหม ฮึบเอาพ่อจับไว้ปีน ฮึบ ฮึบเราจะต้องขี่วัวกระทิงให้ได้ครับช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ยพิษนี่มันทางก้นทางนู้น ขี่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้อันนี้คือท่าขี่วัวกระทิงครับ
400แรงม้า
โอ้โหรถ400แรงม้าเลยเหรอ นี่ตอนนี้ก็มาขี่เป็ดครับ ขับเป็นรถเลย ถัดมาก็จะเป็นกรงอูฐครับนี่
พี่ก็ข้ามไปเลย
ฟิโก้คามิโลนะครับเจ้าปาบอกฝั่งนี้ก็จะเป็นลาครับ น้องลา Big Cat Garden ครับ สวนเสือนั่นเอง ครับเดี๋ยวไปดูเสือกันครับเพื่อนๆเขาได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กแถวนี้เยอะ เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ เขาได้ยินแถวๆนี้ มีไหมมีไหม เฮ้ยตัวอะไรอะ มันคือ
ลีลีลีลาลีลามีสีเขียว
<laughs> ใช่ไหม
มันตัวอะไร
นี่มันตัวอะไรนะมันบือทาราเล่ทาราล่านะเนี่ย แล้วก็มีตัวอะไรชิมแปนซีบานานีนีเหรอ ไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่โซนเสือกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสือดาว อันนี้ก็จะเป็นสิงโตกับเสือโคร่งครับ นี่ดูเสือโคร่งดิ ไปดูตัวถัดมากันครับ ตัวถัดมาที่เราจะเจอก็คือตัวนี้ คือตัวอะไรอ่ะ
และ
มันก็คล้ายๆแรคคูนแต่ไม่ใช่ครับ มันเหมือนจะเป็นพวกตัวนาคนะเพื่อนๆมันหาอะไรก็ไม่รู้ มันพยายามหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฉันจับได้
หาอะไรของมันเนี่ย
ฉันจับได้ฉันเห็นอยู่ตรงนี้
ใช่ มันหายไปไหนเนี่ย
แม่ มันอยู่ตรงไหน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 มันอยู่ไหนฉันมองอยู่นี่นี่ฉันมองอยู่นี่นี่
สรุปคือเจ้าเปาเป็นคนพูดครับ เฮ้ยเปา ตัวที่หนูชอบ หนูอ้วนดูดิ เฮ้ย
แม่อยู่ในท่อ
โอ้ยเยอะมากเลยอะ ดูหนูเยอะเลยอะ มันลุมกองหญ้ากันใหญ่ครับ แล้วก็ฝั่งหนูก็จะไปกินน้ำ
มันเข้าไปในท่อเลย เข้าไปในท่อ
ถัดไปก็คือแรคคูน
แวะ
ใหญ่อยู่ไหนอะแรคคูนอยู่ไหน แรคคูนแรคคูนแรคคูนแอบแอบ มันเขินนี่ไงเจอแล้ว เจ้าแรคคูนคุณแม่ดูจิงโจ้แคะอุ้ยตาสีแดงพอดู บังแม่บังแม่ นี่จิงโจ้แคะอยู่กับคาปิบาร่าครับเพื่อนๆ ดูตามันดิ สีแดงเลยเต่าสุคาต้าตรงนี้ จิงโจ้แคะหูกระโดดไวมาก ตุ๊ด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 นี่อันนี้เป็นไก่ชิกกี้ครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นแพะแคระครับแพะแคระปิกมี่ ในฝั่งนี้เจ้าปาบอกว่าลิงดูน่าเบื่อเบื่อมาก